โรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยโนนสมพร น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยโนนสมพร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีประชากรสองหมู่บ้าน ฐานะยากจนถึงปานกลาง สภาพครอบครัวมีปัญหา เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ จึงต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง จึงส่งผลถึงการมีระเบียบวินัยของเด็ก ขาดการอบรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นางสาวทศนันท์เอบุญมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยนนสมพร ได้หาแนวทางช่วยเหลือนักเรียน โดยการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ โรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยโนนสมพร ได้หาแนวคิดแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหา จึงได้ไปศึกษาดูงานโรงเรียนที่มีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ที่โรงเรียนจินดาสินทวานนท์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อนำความรู้มาต่อยอดให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับคัดเลือกจากคุรุสภา สนับสนุนด้านวิชาการให้อบรมออนไลน์ พี แอล ซี ตามแนวคุรุสภา เพื่อให้ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้นักเรียนเป็นคนดีมีที่ยืน และนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยนนสมพรเป็นคนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นักเรียนได้รับการจัดกิจกรรมตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เช่น กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด การเลือกตั้ง การไปปฏิบัติธรรมที่วัดตามโครงการคืนเด็กดีสู่โรงเรียน นำนักเรียนจิตอาสาพัฒนาวัด มีครูพระมาสอนธรรมะที่โรงเรียนทุกวันอังคาร การนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนตอนเช้า จึงทำให้ผลที่เกิดขึ้นทำให้โรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยนนสมพรได้รับรางวัลโรงเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนรู้โรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย ดี แอล ที วี ระดับดีเยี่ยมโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ระดับชมเชยเครือข่ายทหารพันธุ์ดีค่ายมทบสองสี่โรงเรียนที่มีผลคะแนน อาร์ ที เอ็น ที สูงกว่าระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเหรียญทองในการแข่งขันทักษะวิชาการครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทอง หก รายการด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาใช้เป็นหลักในการบริหารจัดการและดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศรูปแบบจัดการเรียนรู้ตามแนวชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อส่งเสริมนักเรียนเป็นคนดีมีที่ยืนที่สอดคล้องกับบริบทโรงเรียนทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่ากล้วยนนสมพรมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ